วันนี้นะคะจะพามาชมสวนของโรงพยาบาลนะคะ นี่นะคะนี่เลยนะคะโรงพยาบาลก็มีขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เหมือนกับโรงพยาบาลที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่านะคะการวางแผนของเขานะคะ จะมีสวนหย่อมให้แต่ละแผนกนะคะ เราจะดูมุมนี้นะคะ นั่นคือแผนก เด็กนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นเด็กนะคะ เขาเรียกอะไรอะ กุมารเวชใช่ไหมคะ อยู่ตรงนั้น ข้างหลังของมุมของเขานะคะ ก็เป็นสวนเช่นกันแบบนี้นะคะ อันนี้ ที่ลงมาตรงนี้ก็คือแผนก เอ็กซเรย์นะคะ รังสีเทคนิคนะคะ ทั้งแถบเลยนะคะ ทั้งแถบเลย ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วก็มาตรงนี้นะคะ ทั้งแถบเลย แล้วก็ทุกตึกนะคะ ทุกตึกจะมีสวนแบบนี้ ให้พนักงานเข้าไป พักผ่อนแล้วก็สูดอากาศนะ แล้วก็ ที่ต่างๆนะคะ ก็จะมีผลไม้นะคะ ดูนะคะเบอร์รี่ นี่คือ red berry นะคะ ผสมกับแบล็คเบอร์รี่นะคะ ถูก เขาเรียกอะไรอ่ะ ถูก ผสมพันธุ์นะคะ ทั้งแดงแล้วก็ดำมันก็จะกลายเป็นสีคล้ายๆ สีม่วงนะคะ เป็นตระกูลเดียวกัน แล้วนี่นะนี่ก็คือ red berry นะคะ red berry หรือว่า rödbär นะคะ แล้วก็นี่นะนี่เลย smultron นะคะ หรือสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ ป่านะคะ แต่ว่าก็เป็นพันธุ์ที่แบบว่าผสมลูกใหญ่มากเลย แต่ว่ากลิ่นมันจะหอมกว่าสตรอเบอรี่ทั่วไปนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ แล้วนี่ก็คือกุหลาบนะคะ สีชมพูเวลามันออกดอกนี่จะแบบชมพูเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วนี่ก็คือ ต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่น ตอนเรามานั่งดื่มกาแฟก็นั่งที่ขอบเนี่ยก็นั่งคุยกันนะ นี่ก็ตอนนี้ฝนตกนะ ตอนนี้เราก็มา รับประทานอาหารกลางวันกัน นั่ง ตากแดดกัน และนี่ก็คือ ต้น ราสเบอร์รี่นะคะ hallon นะคะ ที่ลูกสีชมพูอมแดงนะคะ คือแบบเวลามันออกมานี่จะออกมาเต็มเลยนะคะและนี่ก็คือต้นหอมนะคะ ใครจะเก็บเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ และนี่ก็คือต้น <coughs> rhubarb นะคะ ที่ เอาต้นไปทำพายนะคะ หรือว่าภาษาสวีดิชจะเรียกว่า rabarber นะคะ Rabarber นะคะ เรียกยากมากเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ แล้วนี่ก็คือเป็นพวกตระกูล เขาเรียกอะไร อีริสนะคะ ก็จะออกมาสวย นี่ก็กุหลาบ กุหลาบนี่จะสีแดงดอกใหญ่นะคะ แล้วนี่เลยมานี่เลย ต้นผลไม้ เอ้ย ไม่ใช่ เบอร์รี่ที่เช่นกัน แต่มันมีหนามนะ แล้วก็ลูก เขาเรียกอะไรนะ ภาษาสวีดิชเรียกว่า krusbär นะคะ krusbär มีสีม่วงแล้วก็สีขาวนะคะ เอ้ย สีม่วงกับสีเขียวนะคะ ม่วง พอเรามันสุกแล้วมันก็เป็นอมเหลืองอมเขียวนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือเชอร์รี่นะคะ เชอร์รี่เนี่ยแบบได้เป็น ทีนี้มาต่อกันเลยนะคะกำลังถ่ายวิดีโออยู่พอดีเพื่อนร่วมงานเรียกไปนะคะ นี่คือต้นเชอร์รี่นะคะ ทุกปีนะคะจะดกมากเลยนะ เป็นเชอร์รี่กรอบดำสีดำนะคะ ที่เรียกว่าบิกาโร่นะคะจะแบบกรอบอร่อยมากเลยนะคะ เป็นเชอร์รี่ชนิดหวานกรอบนะคะทุกปีจะได้ประมาณ 50-60 โลนะคะ มันจะดูดอกมันสิคะเต็มเลยนะคะ ก็ให้พนักงานได้เก็บกินตอนเห็นไหมคะเนี่ยจะแบบย้อยเต็มเลยนะคะเนี่ยจริงๆแล้ว มันดกมากเลย เดี๋ยวจะฉายให้ดูนะคะ ช่วงที่มันออก ก็จะมีดอกกุหลาบ แล้วก็ดอกกุหลาบพันปีนะคะ โรโดเดนดรอนนะคะ สีม่วงชมพู แล้วก็อันนี้นะคะ นี่นะคะ ไม่ทราบว่ากินได้ไหม เห็นคนไทยเขาไปเก็บกันผักกูดหรือเปล่าคะ เป็นต้นเฟิร์นนะคะ คิดว่ากินไม่ได้หรอกอันนี้ก็คือต้นอีริสนะคะ สีม่วงนะคะ สีม่วงสีม่วง มันยังไม่ออกดอก ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ดอกกุหลาบนะแล้วที่สำคัญนะ จะพามาให้ดูเป็นลาเวนเดอร์นะคะ จะสีม่วงเช่นกัน หอมมากเลยนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็ทางเข้าแผนก